เปิดตัวราคาไทยกับ Nothing Phone 3a Series สมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่โดยดีไซน์ที่โดดเด่น มีฟีเจอร์ทันสมัย และแถมยังใช้งานง่ายด้วยครับ เปิดตัวมารอบนี้ราคาสบายกระเป๋ามาก ๆ ครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ วันนี้ TNN Tech ได้ถูกรับเชิญมางานเปิดตัว Nothing Phone 3a Series แบรนด์โทรศัพท์สัญชาติอังกฤษในไทย บรรยากาศงานเปิดตัวในวันนี้นะครับเต็มไปด้วยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และเซเลบริตี้มากมายเลยนะครับผมแต่ผมต้องขอเล่าแนวคิดของ Nothing ในการเปิดตัวในครั้งนี้นิดนึงนะครับว่า Nothing เชื่อว่าเทคโนโลยีที่สวยงามไม่ควรมีความซับซ้อนครับ และต้องการสร้างเทคโนโลยีให้มีความสนุกสนานอีกครั้งหนึ่ง จึงเป็นที่มาของการเปิดตัวโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ โดยการนำเสนอจุดยืนเรื่องการใช้งานง่าย และผสมผสานกับเทคโนโลยีอย่างลงตัว โดยการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับ เปิดตัวมา 2 รุ่นครับ Nothing Phone 3a Pro และ Nothing Phone 3a 2 รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 7s Gen 3 RAM 12 GB พื้นที่เก็บข้อมูล 256 GB หน้าจอแสดงผล LTPO AMOLED ขนาด 6.77 นิ้ว แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับ Fast Charge 50 วัตต์ และมีฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Essential Space ซึ่งก็คือ AI สำหรับการจัดระเบียบเนื้อหาภายในเครื่องผ่านปุ่มเฉพาะที่เรียกว่า Essential Key ความแตกต่างของ Nothing Phone 3a Pro และ Nothing Phone 3a นะครับคือระบบกล้อง โดย Nothing Phone 3a Pro จะมาพร้อมกับระบบกล้อง 3 ตัว โดยกล้องหลักนะครับผมมีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.88 กล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แตกต่างจากรุ่น Nothing Phone 3a นะครับที่กล้องหน้าก็มีแค่ 2 ตัว แล้วก็ Nothing Phone 3a มีความละเอียด 32 ล้านพิกเซลครับ และ Nothing Phone 3a Pro ยังมีกล้อง telephoto แบบ Periscope ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รองรับการซูม Optical 3 เท่า ซึ่งแตกต่างจากรุ่น Nothing Phone 3a นะฮะที่เป็นกล้อง telephoto แบบปกติ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล สามารถซูม Optical ได้ 2 เท่า ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับมีกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลครับและถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วใช่ไหมครับ ราคาเปิดตัวในไทย Nothing Phone 3a นะครับความจุ 128 GB ราคาอยู่ที่ 12,499 บาทครับ และสำหรับรุ่นความจุ 256 GB ราคาอยู่ที่ 14,499 บาท โดยรุ่นนี้นะครับมีอยู่ 3 สีนะครับ สีขาว สีดำ และพิเศษสุดๆเลยครับ สีฟ้าสวยมากๆครับ ต่อมาที่รุ่น Nothing Phone 3a Pro นะครับผมที่มีสีเทาและสีดำนะครับเพิ่มความหรูหรานะฮะเปิดตัวรุ่นความจุ 256 GB ในราคา 17,499 บาทครับสำหรับใครที่สนใจโทรศัพท์ที่เรียบง่ายและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี ในราคาสบายกระเป๋า Nothing Phone 3a Series น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยครับ